เรียนคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูล ผลการปฏิบัติงานที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวอัชรา ขันธวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนแท่น ขออนุญาตนำเสนอผลงานประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการบริหารโดยใช้รูปแบบการบริหาร สี่ ซี ดี โมเดล ที่ส่งเสริมต่อการจัดการเรียนรู้ หก ขั้นตอน ในด้านการบริหารงานวิชาการ และเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านกระบวนการบริหารจัดการ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายในการพัฒนางานตามประเด็นท้าทายคือ พัฒนาผู้เรียนรอบด้าน โดยใช้หลัก สี่ เอช โดยการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับวัย และศักยภาพของผู้เรียนดังนี้ Head พัฒนาสมอง จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาทักษะการคิด เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินค่า ตัดสินใจ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ Heart พัฒนาจิตใจ จัดกิจกรรมส่งเสริม พัฒนา และปลูกฝังค่านิยม คุณธรรม จริยธรรม การทำประโยชน์เพื่อสังคม เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์จนเป็นลักษณะนิสัย และมีจิตสำนึกที่ดีต่อตนเองและส่วนรวม Hand พัฒนาทักษะการปฏิบัติ จัดกิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงาน ทักษะทางอาชีพที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนค้นพบความสามารถ ความถนัด และศักยภาพของตนเอง Health พัฒนาสุขภาพ จัดกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาวะ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทางกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีเจตคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพ และมีทักษะปฏิบัติด้านสุขภาพจนเป็นนิสัยจากกระบวนการพัฒนางานข้าพเจ้าได้ดำเนินการโดยนำนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง งานสำเร็จผลคนมีความสุขทุกคนปลอดภัย ภายใต้ร้อยเอ็ด ทู พลัส โมเดล ดังนี้ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิธีในการค้นหาความรู้ สี่ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ห้า การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา หก ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ แปด การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียน เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานดังนี้ คณะกรรมการประเมินคัดเลือกโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด เป็นวิทยากรพัฒนาศักยภาพครูแกนนำด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคณะทำงานการจัดทำคู่มือยกระดับผลสัมฤทธิ์ โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ส่งผลให้เกิดความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ รางวัลที่นักเรียนได้รับ เหรียญทองการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ชนะเลิศการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม เหรียญทองการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลที่ครูได้รับ รางวัลยอดเยี่ยมนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง รางวัลยอดเยี่ยมครุชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในด้านการวัดผลและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ สาม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมและจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลให้ไม่มีการร้องเรียนทางวินัย และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง และรางวัลยอดเยี่ยมครุชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ข้าพเจ้านางสาวอัชราขันธวงศ์ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณค่ะ